อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคนเดิมทั่วโลก เอาคือกล้องสิเนาะนี่อยู่ในห้องบุโอ้ คือเป็นสีบุเนาะ ของมันกล้องอยู่ในห้องเนี่ยนี่ท่านผู้ชม โอ้ยไปเกียร์ไปสังเกตคือกล้องเลยเนาะ เออเริ่มยังแล้วมันก็ขักกันอุ้ย ดูดูหูเนาะอยู่ในห้องผู้เดียวมันกล้องเองห้องไข่ได้เนาะ อ่ะมาอย่างเวลานี่เนาะ โอ้ยเขาหูกันหมดตรงนี้มันกล้องไปเบิ่งตามเสียงกล้องกันไปเถอะเนาะ เท่าเดียวจบ ปาดปาดปาด พอบ่ล่ะ พอแน่อยู่เอาเพื่อกัน นี่พอแน่ แล้วแล้วอยู่ตรงนี้ล่ะอ่ะ อ่า คอยสวัสดีผู้ชมไปก่อน น่าเห็นบ่ครับผมผมบอกสิ่งลืมในประเทศไทยเอามาอยู่นี่เบิดเนาะ เอาสวัสดีว่าไงไม่รู้บาปแล้วอ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อนคนเดิมทั่วโลก คือมาเวลานี้พอต้องเดียเอ้ยคือเจ้าคือมาเวลานี้ เออเออเอาเวลาอะไรก็คอยก็มาบอกโชคลาภเพื่อเก่าตัวแล้วก็เนาะอืม ว้าโอ้ย จึงได้คนสักว้าพอละ เออ นี่สิ กะศิลปินเดียวคือเก่าล่ะ ไม่ใช่ปอกไม่ใช่แปงกะ ที่สั่งด่วนมากกับว่าในช่วงนี้ฝน ฟ้าเอ่อพระตะแลคนเดิม เออสิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบแปด หน่อยเลยนะคลิปแต่ว่าหน่อยนี่เปี้ยเต็มเต็มจังจังกินเกียนเนี่ยเนาะเนาะ เออปู่ขุนหารสิ ปู่ขุนหารนี่ ผมขอก่อนเออ เออพี่ท่านผู้ชมผู้หนึ่งมาบอกเขาแล้วว่า เออเล่านี่ออกเกตสาม พอทั้งแล้วขอก้อนออกเลขเล่าเลยแต่ว่า ผิดพลาดทางเทคนิคลงสากวนเลขเล่าเป็นกวนมือเจ้าเห็นบ่ครับกระโดดผิดพลาดทางเทคนิคซะแล้วเนาะเนาะ ก็เก่าแล้ววะออกได้เบิดละ เอา ปกปกเป๊กเป๊กพี่ยังสิมาบอกอยู่ดิ เดี๋ยวก่อนคิดก่อนตลอด เตรียมจะก่อนตัว ที่มาถามคิดต้นหน้าต้นตาประชาชนนี่อ้าว คือมันลืมดิแล้วเดี๋ยว วันนี้เจ๊มาหยัง คำสิบอกตรงๆตัวเดียวเปียกๆกินเกณฑ์กะมันสิเกินไปปวด ไม่โชคให้ลาภมูเจ้าเดี๋ยวนี่ว่าเป็นที่มาบอกปกปกเปียกเด้ออ่ะ เอ่อ สิบหกตุลาคมเอ่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปดท่านผู้ชม อย่าลืมอย่าพลาด และอย่าพลาด บวกอย่าพลาด ก็ไปเรื่อยอ่ะ เอ่อ ตัวไหนล่ะ เอาตัวนี้สิมันสิจบไปพอเดี๋ยวเนาะไปออกอ้อมอีกเนาะโอ้ย อยู่ๆสิใครมาบอกปุ๊บปั๊บเดี๋ยวใครไปนอนน่ะเฮ้ย คุยกันจะก่อนต้องถามข่าวกันตัวเขางามบ่ในนอนเกี่ยวบ่ได้ดอกเอ้าโอ้ นี่นี่ลายเจ้าแต่ หน้านี่มันหน้าที่เริ่มเขาเขาถอเขายังไปปลาขวานก็เริ่มมา เออแล้วก็เนาะอืมที่ว่าถามข่าวกันเรื่องสิไปถามเออหน้านี่หน้าเกี่ยวเขาหน้าปลาหน้าหน้าก็ต้องถามกันหน้านี่เอ๊ะไปป้าเขาต้องทองไปงามบ่ปีนี่ใครถามกันตุ้ม อันนี้คือชาวนาภาคอีสานของเรา เจอกันเวลานี่ว่าถามเรื่องอย่างดอก เขาพอได้เล่นบ่ล่ะลุงป้าอากันไปโอ้ ค่อย เรียกเลยเจ้าเขาเจ้าหัวเนี่ยเจ้าขั้นบ่บ่ เอา เริ่มเปียกเปียกเกณฑ์กันนะคือปากเบียกครับเถอะจักแล้วเนาะเนาะ เดี๋ยวได้ อืมก็พอต้องแล้วสิบอกนิทานเองมึงจะฟังนอกก่อนนอนเอาแล้วมันไม่หานิทานหรอก <laughs> เอาจะถือซ่าเถอะ พี่น้องกันดอกประเทศไทยอ่ะเนาะก็เนาะ เป็นบ่เป็นขแม่ไหมโอ้แม่อยู่ <laughs> เออเอา เออสิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบแปดอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายก็ พอทองแหล่สิมาให้โชคให้ลาภของเจ้า พอทองแหล่ไปมื้อนี้ ได้ยินเสียง อีหยังมาบอกกับพวก เอาตัวเดียวมาหนอ แล้วค่อยเขียนเกิดค่อยค่อยเขียนพอละค่อยเขียนเกินนั่นไปเลยเดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อน บอกเราคนหารก่อนว่าสิให้ตัวเดียวตรงๆเปี้ยๆหรือว่าสิให้หลายตัวแต่นี่ยังสาเหตุหนึ่งคนคิดอยู่เลยนี่เอาถามพระเจ้าก่อน ผู้ละคนว่าเลขเยอะ เลขเยอะไม่ต้องเรียน แค่เซียมซี่สามตัวกับเลขทูบสองตัวโอ้เซียมซี่สามตัวกับเลขเซียมซี่สองตัวเป็นหารโอ้เอาแล้วก็ถามเลขทูบเท่านี้หนึ่ง ผู้เจ้าก็ว่าหลาย เอาไหน ขันว่าหลายตีคือเคยบอกอยู่นี่ตรงตัวเอาตัวเดียวบ่เปียกกันเกณฑ์ซะเนาะจึงบอกว่าอะไรคำเอาจับเปียกกันหรอว่าต้องแม่ไม่ได้มาใส่อยู่นี่โอ้ย คนเขาที่ให้โชคให้ลาภมันด้วยเจ้าถามที่เป็นมาหรอก แบบเราว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกเขาอะไรกันแล้วกัน นาน ว่านานแล้วแค่ไว้กัน แต่ว่า เอาสิ เลขตัวเดียวหนึ่งก็ต้องไปเขียนไปซ่องไปเซิงบอกตรงๆไปเลยเปียๆให้พวกเจ้าฟังเอา ถ้าจำว่าอะไรก็เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปจบเบิ่งย้อนหลังคือเก่าเออสิบหกตุลาคมพศสองพัน ห้า ร้อยหกสิบแปดเอ้ยท่านผู้ชม เอฟ ซี ไปแล้วทั่วโลกมุเจ้า ยังรวยเรื่องงานยักษ์คัก เออ ดื้อเนาะเอ้า มันสิว่าไข่ติ ได้ โอ้คนนี้มาดื้อโอ้ทั่วบ้านทั่วเมือง ไทยไทยทับแต่ละบางที ควาดเจ็ดบ้านแปดบ้าน ผู้ละคนตรงละเออใครนั่นละผู้ละคนพอนะ เออได้ยินไปอย่างสารพัดว่าอ้าว ผู้ละคนมันกำลังนอนไข่นอนอย่างอยู่เพิ่นได้ยินพอต้องเรียถ่ายคลิปให้ยังว่าไป เออ <coughs> หลานเพิ่นน่ะมาเบิ่งพอต้องเรียทำรายการอยู่ เพิ่นว่าบ้านเพิ่นน่ะอยู่ไกลกับหม่องเพิ่นทำรายการล่ะ นอนไข่ปวดๆอยู่ครับเริ่มสามปีมาแล้วว่า ได้ยินเสียงมาแล้วที่ถ่ายทับนอนฟังประจำ อาการดีขึ้น โยนนาย แล้วว่า ผู้ใดเว้าพอได้ยินเสียงเสียงผม ไม่ต้องเรียกคนเดิมแล้วมาใจรายการที่โอ้หรือ โลกตลกสุดเมื่อวานพ่อปวดหัวมีช่องเอ้า ไม่เชื่อลบหลู่ เพราะอะไรคนเดิมบอกมาจากไหน ช่องเพราะอะไรคนเดิมนี่ เอ่อพูดเอ่อ มี เอฟ ซี หลายท่านแล้วเป็นมา ช่องเพราะอะไรคนเดิมนี่คลายเครียดได้จริงๆ ท่านผู้ชม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะบอกว่าอะไรนะ เอ่อ เอฟ ซี ทางกทมเอ่อ แฟนคลับอ๋อแฟนคลับ เอฟ ซี เราอะไรคนเดิมอยู่กทม เอ่อลูกอาคนเดิมมา เอฟ ซี พออยู่กทมหลายหลาย ถ้าไปยังที่จังไหล รถติดรถหยังทับงานปวดหัวเงี้ยสิยายคอดบ้านฟังคลิปไปต้องแล้วตีซื้อบอกว่าเอ้า ขอบคุณครับกันว่าเอ่อช่องคนเดิมมีประโยชน์กับผู้เจ้า เอ่อสร้างความคลายเครียดให้ได้ อ่าโอเคดีใจน้ำละคอยสิมีกำลังใจเรารู้หัวมวลคลายเครียดให้ผู้เจ้านี่สิปวดหัวใจกับสามทีกับหัวตัว มึงมูเจ้าว่าคนอะไรคนเดิมนี่ ปิวอย่างปิว ปวดหัวแล้วปิวหรือมันเกิดโอ๊ะ พูดยังไงนี่จังอ่ะบอกกันหมดแล้วว่าลาแล้วมาโดนแล้วที่บอกตุลานี่แม่ จะเป็นนายคนกินน้ำก่อน ถ้าอีกกินน้ำกินตัวเนาะ ได้แล้ว หิวไหมอืม อืม นี่แหละครับอ่ะ เอาเปี้ยเปี้ยเกมเกณฑ์ชัดๆคักๆตรงตรงเกมเกณฑ์มันกลับไปเก็บอ่ะ เรียกว่ากลับนี่บ่มันจะไปได้ กลับเนี่ย คันสองตัวเนี่ยกลับต่อ คันสามตัวจ้างให้ตัด มีสูตรอยู่ติมีตัวเนาะ คันสองตัวนั่นให้กลับ วันนี้ทีมช่องคนคนเดิมให้เป็นแนวทาง แนวถนนไม่ได้บอกว่าเออ ไม่ได้ชักชวน เอฟ ซี ไม่ต้องเล่นทั่วโลก เล่นการพนัน เราเราไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนัน เออช่องพัฒนาคนเดิม ทำตามขั้นตอน สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เพิ่นว่าว่าให้สนับสนุนเป็นการพนัน ยกเว้น ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนี่เพิ่นว่าเอาสีแดงเนาะเอา มาที่นี่เตตัวไหนล่ะพอต้องเดิมโอ้ ยคู่ครับเนาะ ตัวเอา ตรงตรงเปียๆเนาะ มื้อนี้ผมไปใส่มากอะผมไม่ต้องบอกหรอกแต่ว่าพอได้ยิน สัตว์บางตัวมาบอกเลขผม หกหาครับ ดูเจ้าสิครับประกอบเรื่องเจ้าเด้อให้ตัวเดียวคือหกห้า หกห้าให้ตัวเดียวตัวเดียวเราคลิปนี่ว่าต้องไปว่าอย่างไรครับมันต้องไปอ้อมแคบเครื่องมองตัว ตรงตรงเปี้ยๆขนหัวลูกขันออกมาไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ตรงละนี่ผมว่าตรงตรงเปี้ยๆเอาทุกเที่ยงว่า เบิ่งขันทูเราผมให้ตัวเดียวผมจะว่าผมจะให้หน่อยบ่ เนาะเนาะเอาตัวเดียวนี่หกห้านี่ กับกับการแล้วแต่ผู้เจ้าเอาสิละแต่บริวารกันอะไรคำ เออ โอ้ จักแล้ว ขอให้โชคดีทุกท่าน เอฟ ซี ตั้งแต่ทั่วโลก ที่มาบอกหน่อยสิ ก็จะให้พระเจ้าได้แต่มาบอก แล้วเนาะช่องของเราคนเดิม สายมู หาโชคหาลาภให้กับ เอฟ ซี ตั้งแต่ทั่วโลกผู้คนทำมาหากินลำบาก ไปฝากไว้ตอนพระเจ้านี่คืองานข่อยแล้วเนาะ วันนี้ช่วงเวลาพระเจ้าข่อยก็หลับนอนได้ที่โอ้ยเขาก็กินบ่หลับนอนก็บ่แซ่บอู้เฮ้ยต้องกลับเออเขากินบ่แซ่บต้องหลับเปลี่ยนคำด่าอ่ะ ไปนี่สิ ยกขาแล้วก็อย่าลืมผมบอกไปหลายเทื่อแล้ว หกกับเก้าตัวเดียวกัน ผมจะบอกแค่หกขา วันที่นี่ใครบ่ได้มีโชคมีลาภ ให้เจ้าคิดเอาเอาแค่หกขา ผู้เจ้าก็ฮู้อยู่แล้วว่าหกเก้าตัวเดียวกันแล้วแต่ใจผู้เจ้าหรือเอาสิกลับบ่เก็บ คือผู้เจ้า งวดนี้มาแปลกอย่างนี้เอ้า ตัวตัวเอาตัวเดียวตรงๆเบี้ยๆเลยผู้เจ้าสิว่าข่อยเม่นมาว่าให้หน่อยบ่ได้เอาเออเออเออพอยกข้าวจักทุ่มแล้วเนาะ จักทุ่มก็สามแล้วมันนอนคนเรานอนตีหนึ่งตีสองตีสามก็สามข่อยข่อยเพียง เอ่อรับหลับตื่นตื่นเพราะว่าเป็นอย่างขันว่าโชคให้ลาภครับขันว่าได้ให้เลขตัวนี้ก็มูเจ้าติข่อยนอนบ่หลับ เฮ้ยกูนี่นี่บอกเอ้า ฮ่าฮ่าก่อนนอน เอฟ ซี มาแล้วทั่วโลกให้มูเจ้า ค่ำคืนนี้พอตอนแรกไม่โชคให้ลาภตัวเดียวกบกบเปียกๆดังหกขานี่ไหมเออ ตัวก็เรียกมูเจ้าบ่ เอ่อตรงเรียกความฝันบ่จักรยานล่มจอดอยู่ซื้อมีหมายเลขไว้อยู่หันหรือยังไงก็ตามเอ่อมอไซค์ที่ขี่ไปหน้านี่เนาะจอดหมดขึ้นได้เบิดเออละอ่ะเอ่อ เอาสิ บ่มีคำสิเว้าได้ล่ะ เอาได้เนาะเอานิทานบ่มีสิเว้านิทานนิทานดอกเอาตอนเขาบ่สิตอนพุ่นอ่ะ เอ่อ เอาสิ อ่ะขอสวัสดีกราบลาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี แล้วแหละคนเดิมทั่วโลก ให้ผู้เจ้านอนหลับฝันดีเอ้ยความเก็บไว้ความไข่ไว้มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเอ้ยแปดมือมาทีในแก้วมานี่ หยุดดวงยังไง ตื้อไม่มือหนึ่ง สิบหกกุมภาเออสิบหกตุลาคมเออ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  หมู่เจ้านาซื่นตาบาน เมื่อค้าขายลอตเตอรี่มาที อืมหกห้าพอทะเลบอกจากเต็มมีมาแม่ค้าของขา มีห้าใบหมดเอา เอาไม่ค่อยเพิ่นผลผลว่า สามสิบล้านเกิดขึ้น ก็ได้เออเออเอออะไรที่เกิดขึ้น โชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยๆ สวยสวยงามงามกันทุกท่าน เอฟ ซี เพราะอะไรคนคนเดิมทั่วโลกผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ไปปิ้วยาครับนี่นี่เป็นบ้าเนี่ยปุ๊บ ตบละ จะมากันนะ มาเอาต่อ ลูกในสวนบ้านในบ้านโอ้ ลูกในบ้านบ้านในสวนลูกเจ้าละว่าคอยบอกพี่น้องกันเนาะ ฟ้าพี่จะเป็นกองเจ้า ดักแล้วเนาะเนาะโอ้ ดื้ออุบาทอุเบียคนนี้โอ้ยคนย่อม เราเห็นผู้หนึ่งนี่แล้วเนาะเนาะอืม